พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในการจัดงานสัมมนาเทคนิค และทดสอบสมรรถนะ GSX-R 150 ที่ Learning Resort และสนามแข่งรถพีระ International Circuit จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายน 2560 ที่ผ่านมา กิจกรรมครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญสื่อมวลชน ไปรวมตัวกันที่บริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด จากนั้นก็ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังเมืองพัทยา เพื่อเยี่ยมชมโชว์รูมบิ๊กไบค์แห่งใหม่ล่าสุด นั่นก็คือโชว์รูมซูซูกิบิ๊กไบค์พัทยานั่นเอง ซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา นับเป็นโชว์รูมที่ให้บริการครบวงจร และใหญ่ที่สุดของเมืองพัทยา ตามมาตรฐาน 3S ก็คือ Sales Spare Part และ Service ให้คำปรึกษาด้านการขายนะครับของรถบิ๊กไบค์ซูซูกิทุกรุ่น รวมถึงด้านอะไหล่และบริการที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ โดยมีคุณวารุณีฉันทรักษ์การค้า กรรมการผู้จัดการของบริษัทซูซูกิบิ๊กไบค์พัทยา ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยได้พาสื่อมวลชนเยี่ยมชมโชว์รูมในโซนต่างๆ อย่างครบถ้วน และให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองกับสื่อมวลชนทุกคน นอกจากนี้แล้วยังได้มีการแนะนำคุณณัฐนนท์นพนฤมิตรผู้บริหารอีกคนหนึ่งของซูซูกิบิ๊กไบค์พัทยา ออกมากล่าวต้อนรับรวมถึงแนะนำโซนต่างๆ เช่น ศูนย์บริการนะครับว่า โชว์รูมแห่งนี้มีระบบจัดการที่ดีเยี่ยมเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยมีระบบบำบัดไอเสียที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากก่อนปล่อยสู่บรรยากาศภายนอก มีเครื่องมือเครื่องไม้ครบถ้วนในการบริการอย่างเต็มที่ รวมถึง spare part ต่างๆที่ครบถ้วนเช่นกัน นี่คือห้องอะไหล่ที่มีเก็บสต็อกไว้อย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเรื่องของบริการครบถ้วนอย่างนี้แล้วก็ไปได้เลยครับที่ Suzuki Big Bike พัทยาครับ และนอกจากการให้บริการครบ 3S แล้ว ยังมีมุมของ Accessory ของตกแต่งนะครับ และก็ยังมีมุมของ Apparel ของที่ระลึกให้เลือกชมเลือกซื้อกันอย่างจุใจครับ หลังจากนั้นได้พาสื่อมวลชนนะครับไปที่ Learning Resort เพื่อทำการสัมมนาเทคนิคกับ GSX-R 150 รุ่นใหม่ โดยมีมิสเตอร์นาโอคิ โอคาดะ กรรมการผู้อำนวยการของบริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัดได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชน พร้อมด้วยดรชัยยันสาวนาชัย ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งของซูซูกิได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเอง จากนั้นมิสเตอร์โยชิโนบุ มัตสึโมโตะกรรมการบริหารฝ่ายวิศวกรรมของซูซูกิได้มีการแนะนำ GSX-R 150 ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรในการออกแบบรุ่นนี้ นี่คือ DNA จากมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต GSX-R 1000 ถัดมาก็มีคุณอนันต์ศรีสวัสดิ์ผู้ชำนาญการหนึ่งแผนกฝึกอบรมของซูซูกิได้กล่าวถึงเทคนิคต่างๆบนรถครับว่าเสื้อสูบของ GSX-R 150cc นั้น มีการเคลือบผิวด้วยนิกเกิลฟอสฟอรัสซิลิคอนคาร์ไบด์ให้ความแข็งแกร่งทนทานยาวนานนับแสนกิโลเมตร จากนั้นคุณสายันภูลเพิ่มผล หัวหน้าแผนกฝึกอบรมส่วนบริการก็ได้กล่าวถึงเทคนิคต่างๆรถครับว่า GSX-R 150 นั้นมีจุดเด่นอะไรกันบ้าง และในช่วงนี้มาฟังคำสัมภาษณ์ของมิสเตอร์นาโอคิ โอคาดะผู้บริหารของซูซูกิกล่าวว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
皆さんこんにちは。私はタイスズキモーターの岡田でございます。本日は32社のプレスの皆様をお招きして、スズキの新商品であります GSX-R150 の技術講習会を開催させていただきますこと、大変嬉しく思っております。この GSX-R150 は GSX シリーズの DNA を受け継ぎ、150cc のカテゴリーとしては最も高性能なバイクに仕上がっています。水冷 DOHC エンジン、最軽量のシャーシ、キーレスシステムなど最先端技術のことについては、この後エンジニアより詳しく説明をさせていただきます。明日の朝よりビラサーキットのレーストラックにおいて GSX-R の性能を思う存分ご堪能いただきたいと思います。そしてタイのお客様にこの GSX-R の素晴らしさをぜひご紹介をいただきたく、重ねてお願い申し上げます。ありがとうございます。
นับเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Suzuki ในการเปิดตัว GSX-R 150 พร้อมกันกับ GSX-R 1000 ในงานมอเตอร์โชว์ 2017 ช่วงปลายเดือนมีนาคม 2560 ที่ผ่านมา ต้องบอกเลยครับว่าหลายคนนั้นตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งกับการกลับมาในครั้งนี้ โดย GSX-R 150 นั้นได้รับการถ่ายทอด DNA มาจากรุ่นพี่ก็คือ GSX-R 1000 นั่นเอง ให้ความโดดเด่นเรื่องของดีไซน์มิติต่างๆ ที่เหมือนกับการย่อส่วนลงมาจากตัวพัน ชุดไฟหน้าแบบ LED เรือนไมล์แบบ Full LCD และเครื่องยนต์ 150 cc ในแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำแรงม้าสูงสุดทำได้ 19.17 แรงม้า ต้องถือว่านะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีพลังแรงม้าที่เกินตัว กับ top speed ที่ทำได้สูงกว่า 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับเป็นความเร็วปลายที่เหนือกว่าคู่แข่งขันทุกค่ายในขณะนี้ในขนาด 150 cc รุ่นนี้จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดแบบ 10 รูนะครับ โดยมีการออกแบบช่องทางการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง 2 ทิศทาง นี่คือหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full LCD โชว์ตัวเลขการทำงานครบถ้วนนะครับเป็นแถบวัดรอบ ตัวเลขความเร็ว มีนาฬิกาบอกระยะทาง 2 ระยะทาง ชุดแผงคอมีการเจาะรูลดน้ำหนักให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง แฮนด์จับโช้คอัพอยู่ด้านล่างของแผงคอ ให้ความเร้าใจแบบสปอร์ตอย่างเต็มตัว น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 131 กิโลกรัมเบาที่สุดในกลุ่ม 150 cc ให้ความคล่องตัวอย่างยิ่งในการขับขี่ทั้งในเขตเมืองและเดินทางไกล จุดเด่นที่เหนือกว่าใครก็คือเรื่องของกุญแจแบบ smart key ผู้ขับขี่พกกุญแจไว้ในกระเป๋านะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้ทันที นี่คือมอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ ให้ความเท่ในการใช้งานที่แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วๆไป ต้องบอกเลยครับว่า GSX-R 150 กลับมาในครั้งนี้ นอกจากดีไซน์ที่มีความสวยงามเร้าใจแล้วนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ต้องบอกเลยครับว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน โดย Suzuki ได้มีการเน้นเห็นถึงครับว่าระยะฐานล้อรุ่นนี้เพียง 1,300 มิลลิเมตรสั้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับในขนาดเดียวกัน ให้ความคล่องตัวอย่างยิ่งนะครับในการขับขี่ และในช่วงเช้าของที่ 15 มิถุนายนนะครับซูซูกิได้มีการพาสื่อมวลชนไปที่สนามพีระเซอร์กิต โดยมีอาจารย์โฮนะครับและก็นักแข่งชื่อดังอย่าง พันชนะกุลโลชลาลัย หรือเค้กได้ให้คำแนะนำกับสื่อมวลชนในการขับขี่ว่าสนามแห่งนี้ขับขี่อย่างไรจึงจะปลอดภัย รวมถึงสัญญาณธงต่างๆนะครับธงเขียวหมายความว่าอะไรธงแดงหยุดการขับขี่ธงเหลืองให้ระวังครับว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุ เป็นการอบรมเบื้องต้นในการขับขี่สนามแข่งขันทุกครั้งที่มานะครับต้องบอกเลยครับว่าสนามพีระเซอร์กิตนั้นเป็นสนามที่ขับขี่สนุกนะครับมีความยาวประมาณ 2.4 กิโลเมตร และจากการที่สื่อมวลชนร่วมกันครั้งนี้กันอย่างมากมายนะครับซูซูกิได้มีการแบ่งกลุ่มทดสอบทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มละ 10 คน กับรถทดสอบทั้งหมด 10 คัน ทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันครับว่าตื่นเต้นอย่างมากกับการทดสอบในครั้งนี้ เพราะว่าซูซูกินั้นได้ห่างเหินจากสนามแข่งรถมายาวนานทีเดียวครับ โดยก่อนการทดสอบจะเริ่มต้นขึ้นนั้นคณะผู้บริหารของซูซูกิทุกคนถ่ายภาพร่วมกันที่เส้นสตาร์ทนำทีมโดยมิสเตอร์นาโอคิโอคาดะกรรมการผู้อำนวยการของไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด รวมถึงคุณเลศักดิ์นววิมานผู้บริหารคนไทยอีกคนหนึ่งที่ถือว่านะครับเป็นผู้กุมบังเหียนสำคัญกับซูซูกิในครั้งนี้สำหรับ GSX-R 150 นั้นนะครับมีพลังเครื่องยนต์ที่ต้องบอกเลยครับว่าเหนือกว่าทุกรุ่นในขนาด 150 ซีซี บอกเลยครับว่ามันทำได้สูงสุดถึง 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากอัตราเร่งและความเร็วปลายที่เหนือกว่าใครแล้วนะครับเรื่องของการทรงตัวมีความมั่นคงอย่างยิ่งในการแข่งขัน และในปีนี้จะมีการปะทะกันนะครับการแข่งขันรุ่น 150 ซีซี กับยี่ห้ออื่น มาตามดูกันครับว่าความเร็วความแรงของ GSX-R 150 นั้น จะสามารถเอาชนะคู่แข่งขันได้หรือไม่ ในส่วนของราคาค่าตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ 87,000 บาทในขณะนี้ ถูกกว่า YZF-R15 ประมาณ 8,500 บาทครับ และนี่ก็คือความสำเร็จของซูซูกิกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของสปอร์ต 150 cc GSX-R 150 Unleash Your Limit ปลดปล่อยขีดจำกัดในตัวคุณ เรื่องราวของ GSX-R 150 เป็นอย่างไร ติดตามข่าวคราวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ